หนังสือที่เขียนตัวอักษรเปลี่ยนไปทุกคืน เรื่องราวของนักภาษาศาสตร์ที่ค้นพบหนังสือลึกลับ ซึ่งตัวอักษรภายในเปลี่ยนแปลงไปทุกคืน นำไปสู่การไขปริศนาที่ซ่อนอยู่ในภาษาและอดีต การค้นพบ แสงตะวันสุดท้ายของวันศาสตร์ส่องลอดหน้าต่างห้องสมุดเก่าแก่ที่ถูกทิ้งร้างมานานหลายสิบปี ฝุ่นละอองลอย คว้างในอากาศราวกับทอม เมื่อต้องแสงทอพานักภาษาศาสตร์ หนุ่มผู้หลงใหลในภาษาโบราณ เดินสำรวจชั้นหนังสือที่สูงเสียดเพดานด้วยความตื่นเต้น ห้องสมุดแห่งนี้ซ่อนตัวอยู่ใต้โบสถ์เก่าแก่ในเมืองเล็กๆ ที่เขาเดินทางมาพักผ่อนหย่อนใจ การค้นพบห้องสมุดแห่งนี้เป็นเรื่องบังเอิญอย่างแท้จริง เมื่อเขาพลัดหลงเข้าไปในทางลับระหว่างเดินสำรวจโบสถ์ พาเป็นคนหนุ่มที่มีความมุ่งมั่นและรักในงานที่ทำเป็นอย่างยิ่ง เขาใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับการศึกษาภาษาโบราณต่างๆ ทั้งภาษาที่ยังมีคนใช้อยู่และภาษาที่ตายไปแล้ว ความฝันของเขาคือการถอดรหัสภาษาที่สาบสูญไป เพื่อให้ได้เรียนรู้เรื่องราวและภูมิปัญญาของคนในอดีตที่ถูกลืมเลือนไปตามกาลเวลา ในขณะที่เขากำลังเดินสำรวจอยู่นั้น สายตาของเขาก็พลันสะดุดกับหนังสือเล่มหนึ่งที่วางอยู่บนชั้นหนังสือชั้นบนสุด เป็นอย่างดี หนังสือเล่มนั้นดูเก่าแก่พิเศษ ปกจากหนังสัตว์สีน้ำตาลเข้มๆที่แตกร้าวตามกาลเวลา ไม่มีชื่อเรื่องปรากฏอยู่บนปก ทำให้พาเกิดความสงสัยใคร่รู้เป็นอย่างมาก เขาปีนขึ้นไปบนบันไดไม้เก่าๆ อย่างระมัดระวัง และเอื้อมมือไปหยิบหนังสือเล่มนั้นลงมา เมื่อเปิดหนังสือออก ภาพวาดภายในเต็มไปตัวอักษรประหลาดที่ไม่คุ้นตา ราวกับภาษาที่ไม่เคยมีอยู่ในโลกนี้มาก่อน ตัวอักษรแต่ตัวมีรูปร่างคล้ายสัญลักษณ์โบราณที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว ข้อคิดสอนใจและพาใช้เวลาหลายชั่วโมงในการพยายามถอดรหัสตัวอักษรเหล่านั้น แต่ก็ไม่เป็นผล เขารู้สึกท้อแท้ แต่ก็ไม่ยอมแพ้ เขาตัดสินใจที่จะหนังสือนำเล่มนี้สื่อกลับไปศึกษาต่อที่บ้านในคืนนั้นเอง ขณะที่พาพักผ่อนอยู่ในห้องเล็กๆของเขา เขาก็นึกขึ้นได้ว่ายังไม่ได้เก็บหนังสือเล่มนั้น เขาจึงลุกขึ้นมาหยิบหนังสือเล่มนั้นขึ้นมาดูอีกครั้ง แต่สิ่งที่เขาเห็นกลับทำให้เขาตกตะลึง ตัวอักษรในหนังสือมีการเปลี่ยนแปลงไปจากเมื่อตอนกลางวันอย่างสิ้นเชิง ตัวอักษรที่เคยเป็นสัญลักษณ์ประหลาดกลับเป็นตัวอักษรที่เขาคุ้นเคย แต่ก็ยังไม่สามารถอ่านออกได้ พาเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติของหนังสือเล่มนี้ เขาจึงตัดสินใจที่จะเฝ้าสังเกตแปลงของตัวอักษรในหนังสือเล่มนี้อย่างใกล้ชิด เขาไม่รู้เลยว่าการพบหนังสือเล่มนี้ จะนำพาเขาไปสู่การผจญภัยที่ยิ่งใหญ่และอันตรายเกินกว่าที่เขาจะจินตนาการได้ ปริศนาเริ่มต้น พาเปิดหนังสือด้วยความมุ่งมั่น แสงไฟสลัวจากโคมไฟข้างเตียงส่องกระทบหน้ากระดาษสีเหลืองเก่าคร่ำคร่า เธอไล่นิ้วไปตามตัวอักษรที่เรียงราย พยายามจับทิศทางการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ มันไม่ใช่แค่การสับเปลี่ยนตำแหน่ง หรือการแทนที่ตัวอักษรธรรมดา แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ซับซ้อนกว่านั้นมาก ราวกับว่าตัวอักษร แต่ละตัวมีความหมายแฝงเร้นซ่อนอยู่ และความหมายเหล่านั้นก็เปลี่ยนแปลงไปทุกคืน พาเริ่มทึกจันบันทึกเปลี่ยนแปลงอย่างละเอียด บันทึกรูปร่างของตัวอักษรที่เปลี่ยนไป บันทึกตำแหน่งของมันในคำและในคำประโยค บันทึกความถี่ในการปรากฏตัว เธอเปรียบเทียบข้อมูลจากเมื่อวานกับวันนี้ และพยายามหารูปแบบที่ซ่อนอยู่ แต่ยิ่งพยายามมากเท่าไหร่ ดี เธอก็ยิ่งรู้สึกว่าตัวเองหลงทางอยู่ในเขาวงกตที่ไร้ทางออก ตัวอักษรเหล่านั้น ราวกับมีชีวิต พวกมันเยาะเย้ยเธอด้วยคลุมเครือและความไม่แน่นอน พาเริ่มรู้สึกถึงความเหนื่อยล้าทั้งทางร่างกายและจิตใจ แต่ความอยากรู้อยากเห็นก็ยังคงผลักดันให้เธอก้าวต่อไป เธอรู้ว่าเบื้องหลังการเปลี่ยนแปลงของตัวอักษรเหล่านี้ต้องมีเรื่องราวที่สำคัญซ่อนอยู่ และเธอจะต้องค้นหาความจริงให้ได้ไม่ว่ามันจะยากเย็นแค่ไหนก็ตาม เธอหยิบแว่นไขขยายขึ้นมาส่องดูตัวอักษรแต่ละตัวอย่างละเอียดมองหาร่องรอยหรือความผิดปกติใดๆ ที่อาจซ่อนอยู่ แต่สิ่งที่เธอพบกลับเป็นเพียงความว่างเปล่าและความมืดมน เธอถอนหายใจออกมาอย่างหนักหน่วง รู้สึกท้อแท้กับความพยายามที่ดูเหมือนจะผล แต่ในขณะที่น่ะ เธอกำลังจะยอมแพ้ สายตาของเธอก็เหลือเห็นบางสิ่งบางอย่างที่มุมล่างของหน้ากระดาษ มันเป็นสัญลักษณ์แปลกที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน มันไม่ใช่ตัวอักษรในภาษาใดๆที่เธอรู้จัก มันดูเหมือนจะเป็นภาพวาดเล็กๆที่ประกอบด้วยเส้นโค้งและเส้นตรงที่ซับซ้อน พาจาสัญลักษณ์นั้นลงในสมุดบันของเธออย่างระมัดระวัง พยายามจดจำรายละเอียดทุกอย่าง เธอรู้สึกว่าสัญลักษณ์นี้อาจเป็นกุญแจสำคัญในการปริศนาทั้งหมด เธอเปิดหนังสืออ้างอิงเกี่ยวกับลักษณ์โบราณต่าง พยายามค้นหาสัญลักษณ์ที่คล้ายคลึงกัน แต่ก็ไม่พบอะไรเลย สัญลักษณ์นี้ดูเหมือนจะเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เคยปรากฏที่ไหนมาก่อน พาเริ่มรู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาอีกครั้ง เธอรู้ว่าเธอได้ค้นพบสิ่งสำคัญ และมันอาจนำพาเธอไปสู่ความจริงที่เธอตามหา เธอตัดสินใจที่จะศึกษาและวิเคราะห์วิสัญลักษณ์นี้อย่างละเอียด หวังว่าจะสามารถถอดรหัสความหมายของมันได้ เธอเริ่มวาดสัญลักษณ์นั้นซ้ำๆ พยายามทำความเข้าใจโครงสร้างและความสัมพันธ์ของเส้นแต่ละเส้น เธอลองเปรียบเทียบมันกับสัญมานทางคณิตศาสตร์ สัญลักษณ์ทางดาราศาสตร์ และสัญลักษณ์ทางศาสนาต่างๆ ดี แต่ก็ยังไม่พบความเชื่อมโยงใดๆสัญลักษณ์นั้นยังคงเป็นปริศนาที่ยากจะไข แต่พาจะไม่ยอมแพ้ เธอจะใช้ความรู้และสติปัญญาทั้งหมดที่มีเพื่อถอดรหัสความหมายของมัน และเปิดเผยความลับที่ซ่อนอยู่ในหนังสือเล่มนี้ให้ได้ เงื่อนงำจากอดีต เมื่อแสงจันทร์สาดส่องลอดหน้าต่างเข้ามา ฉันรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับหนังสือเล่มนี้อีกครั้ง ตัวอักษรบนหน้ากระดาษเลือนราง และจัดเรียงตัวใหม่ ราวกับมีใครบางคนกำลังพยายามสื่อสารอะไรบางอย่าง ฉันได้หยิบแว่นขยายขึ้นมาส่องดูอย่างละเอียด พบว่าตัวอักษรที่ปรากฏขึ้นมานั้น เป็นภาษาโบราณที่ฉันไม่คุ้นเคย แต่ด้วยความรู้ทางด้านภาษาศาสตร์ที่ร่ำเรียนมา ทำให้ฉันพอจะแกะรอยความหมายได้บ้างเล็กน้อย ใจความสำคัญของข้อความเหล่านั้นดูเหมือนจะเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ในอดีตที่ลืมเลือนไปนานแล้ว อดีตที่ถูกปิดบังซ่อนเร้นไว้ภายเงามืดแห่งกาลเวลา ฉันตัดสินใจที่จะเริ่มต้นการเดินทางเพื่อสืบหาความจริงเบื้องหลังหนังสือเล่มนี้ การเดินทางที่จะนำพาฉันไปเรื่องราวที่ถูกฝังกลบไว้ในอดีตอันไกลโพ้น ฉันเริ่มค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับภาษาโบราณที่ปรากฏในหนังสือ พบว่ามันมีความเชื่อมโยงกับตระกูลเก่าแก่ตระกูลหนึ่งที่เคยมีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์ของเมืองนี้ แต่เรื่องราวของตระกูลนี้กลับถูกลบเลือนไปจากหน้าประวัติศาสตร์อย่างน่าประหลาดใจ ฉันจึงตัดสินใจทางไปยังหอสมุดแห่งชาติ เพื่อค้นหาเอกสารเก่าแก่ที่ยังมีข้อมูลเกี่ยวกับตระกูลนี้ซ่อนอยู่ การเดินทางครั้งนี้เต็มไปด้วยความหวังและความกังวล หวังว่าจะได้พบกับเบาะแสที่จะไขปริศนาของหนังสือเล่มนี้ แต่ก็กังวลว่าความจริงที่รออยู่หน้าอาจเป็นสิ่งที่ฉันไม่อยากรู้ ในหอสมุดแห่งชาติ ฉันใช้เวลาหลายวันในการค้นหาเอกสารเก่าแก่ที่เกี่ยวข้องกับตระกูลที่หายไป ในที่สุดฉันก็พบกับหีบเหล็กเก่าแก่ที่ถูกเก็บไว้ในห้องใต้ดินของหอสมุด ภายในหีบเหล็กนั้นมีเอกสารโบราณมากมาย ทั้งจดหมายบันทึกและแผนที่เก่าแก่ ฉันเริ่มอ่านเอกสารเหล่านั้นอย่างละเอียดพูนมีความลับดำมืดที่ถูกปิดบังไว้ ความลับที่อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้พวกถูกลบเลือนไปจากหน้าประวัติศาสตร์ เอกสารเหล่านั้นยังเผยถึงสถานที่ลับแห่งหนึ่งที่ซ่อนสมบัติและข้อมูลสำคัญของตระกูลนี้ไว้ และสถานที่ที่ถูกเรียกว่าหุบผาแห่งเงาตามแผนที่ที่พบ ฉันจึงตัดสินใจที่จะเดินทางไปยังหุบผาแห่งเงา เพื่อค้นหาความจริงเบื้องหลังเรื่องราวของตระกูลที่สาบสูญ การเดินทางครั้งนี้อันตรายกว่าที่คิด เพราะมีคนบางกลุ่มที่พยายามจะขัดขวางฉันไม่ให้เข้าถึงความจริง กลุ่มคนที่อาจเกี่ยวข้องกับความลับดำมืดของตระกูลนี้ ฉันต้องใช้ความระมัดระวังอย่างมากในการเดินทางครั้งนี้ เพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของพวกเขา ในขณะที่ฉันกำลังเตรียมตัวเดินทาง ฉันสังเกตเห็นว่าตัวอักษรบนหนังสือเล่มนั้นเปลี่ยนแปลงไปอีกครั้ง คราวนี้อักษรเหล่านั้นชี้ไปยังทิศทางทางที่มุ่งหน้าไปยังหุบผาแห่งเงา ราวกับว่าหนังสือเล่มนี้กำลังนำทางฉันไปสู่ความจริงที่รออยู่ ผู้เฝ้าหนังสือ พาเดินลึกเข้าไปในห้องสมุดที่มืดสลัว แสงตะเกียงน้ำมันในมือสั่นระริก ฉายเงาบนชั้นหนังสือเสียดฟ้าที่เรียงรายไปด้วยหนังสือเก่าแก่ กลิ่นกระดาษและหมึกแห้งโชยมาแต่จมูก ความเงียบสงัดปกคลุมทุกพื้นยินเสียงลมหายใจของตัวเอง พาหยุดอยู่หน้าหนังสือเล่มหนึ่งที่วางอยู่บนแท่นไม้ มันคือหนังสือที่เธอพบว่าตัวอักษรเปลี่ยนแปลงไปทุกคืนวันนี้ ตัวอักษรเหล่านั้นดูเหมือนจะบิดเบี้ยวและเลือนรางกว่าเดิมทันใดนั้น เสียงกระซิบแผ่วเบาดังมาจากด้านหลัง เจ้ากำลังมองหาสิ่งใด หรือพาหันขวับไปมอง พบชายชราเสื้อคลุมยาวสีดำยืนอยู่ เขาถือโคมไฟดวงเล็กในมือ แสงสลัวจากโคมไฟนั้นส่องให้เห็นใบหน้าเหี่ยวย่นที่เต็มไปด้วยริ้วรอยแห่งวัย ดวงตาของเขาลึกล้ำและเต็มไปด้วยความรู้ ชายชรายิ้มเล็กน้อย ข้าคือผู้เฝ้าหนังสือ เขากล่าว ข้ารู้เรื่องราวเบื้องหลังการเปลี่ยนแปลงของตัวอักษรในหนังสือเล่มนั้นดี พาประหลาดใจและสงสัย ท่านรู้ได้อย่างไร และทำไมตัวอักษรถึงเปลี่ยนทุกคืน ผู้เฝ้าหนังสือเดินเข้ามาใกล้ ยกมือขึ้นลูบปกหนังสือเบาๆ หนังสือเล่มนี้ไม่ใช่หนังสือธรรมดา มันถูกสร้างขึ้นจากความทรงจากความรู้สึกของผู้คน ความทรงจำเหล่านั้นเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา ตัวอักษรที่เจ้าเห็นก็คือภาพสะท้อนของการเปลี่ยนแปลงนั้น แล้วทำไมถึงเปลี่ยนไปทุกคืน และพาถามด้วยความอยากรู้ เพราะในทุกคืนความจำใหม่ๆจะถูกเพิ่มเข้ามา และความทรงจำเก่าๆจะเลือนหายไป ผู้เฝ้าหนังสือตอบหนังสือเล่มนี้ เป็นเหมือนกระจกสะท้อนจิตใจของโลกใบนี้ แล้วท่านเป็นใครพาถาม ทำไมท่านถึงเฝ้าหนังสือเล่มนี้ ข้าเป็นผู้เฝ้าหนังสือชายชราตอบ หน้าที่ของข้าคือปกป้องหนังสือเล่มนี้จากอันตราย เพราะหนังสือเล่มนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อโลกใบนี้ อันตรายพาถามด้วยความสงสัยอันตรายอะไร ผู้เฝ้าหนังสือมองหน้าพาด้วยสายตาจริงจัง มีผู้ต้องการใช้พลังของหนังสือเล่มนี้เพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว พวกเขาต้องการควบคุมความทรงจำและความรู้สึกของผู้คน หากพวกเขาสำเร็จ โลกใบนี้จะตกอยู่ในความมืดมิด ท่านกำลังบอกว่า มีคนต้องการใช้หนังสือเล่มนี้ในทางที่ผิด พาถามอย่างไม่เชื่อหู ถูกต้องผู้เฝ้าหนังสือตอบ และพวกเขากำลังใกล้เข้ามาทุกที แล้วเราจะทำอย่างไร พาถามด้วยความกังวล เจ้าต้องช่วยข้า ผู้เฝ้าหนังสือกล่าว เจ้าเป็นผู้ที่ถูกเลือกให้ปกป้องหนังสือเล่มนี้ ข้าพาชี้มาที่ตัวเองทำไมต้องเป็นข้า เพราะเจ้ามีความสามารถพิเศษ ผู้เฝ้าหนังสือตอบ เจ้าสามารถเข้าใจความรู้สึกและความทรงจำที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้ได้ แต่ข้าพาลังเล เธอไม่แน่ใจว่า ตัวเองมีความสามารถพิเศษอย่างผู้เฝ้าหนังสือบอกจริง หรือไม่ไม่มีเวลาให้ลังเลแล้ว ผู้เฝ้าหนังสือกล่าว อันตรายกำลังคืบคลานเข้ามา เจ้าต้องตัดสินใจว่า จะช่วยข้าปกป้องหนังสือเล่มนี้หรือไม่ พาเงียบไปครู่หนึ่ง เธอคิดทบทวนเรื่องราวที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว การเปลี่ยนแปลงของตัวอักษรในหนังสือ การปรากฏตัวของผู้เฝ้าหนังสือ และอันตรายที่กำลังจะมาถึง ทั้งหมดนี้เหมือนจะเป็นเรื่องเหลือเชื่อ ดี แต่เธอก็รู้สึกว่ามีบางดึงดูด ให้เธอเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ในที่สุดผ้าก็ตัดสินใจ ข้าจะช่วยท่านเธอกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ผู้เฝ้าหนังสือยิ้มออกมาดีมาก เขากล่าว ข้าจะสอนทุกอย่างที่เจ้าจำเป็นต้องรู้ แต่จำไว้ว่าการปกป้องหนังสือเล่มนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย มันเต็มไปอันตรายและความยากลำบาก ข้าเข้าใจกล่าว ข้าพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่ง ผู้เฝ้าหนังสือพยักหน้าดีแล้ว คืนนี้เราจะเริ่มต้นการฝึกฝน เจ้าต้องเรียนรู้วิธีจะเข้าไปในโลกของหนังสือ และเข้าใจความทรงจำที่อยู่ในนั้น พาสูดหายใจลึกๆ เตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่กำลังจะมาถึง เธอรู้ว่าการเดินทางครั้งนี้อาจเปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอไปตลอดกาล ความลับที่ถูกซ่อน พาจ้องมองตัวอักษรบนหน้ากระดาษด้วยหัวใจที่เต้นระรัวคืนนี้ ตัวอักษรเหล่านั้นเรียนเป็นเรียงร้อที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ไม่ใช่บทวีรักหวานซึ้ง ไม่ใช่เรื่องเล่าปรำปราที่เคยอ่านเจอ แต่เป็นเรื่องราวของความลับมืดที่ถูกซ่อนที่ซ่อนไว้ภายใต้เงามืดของประวัติศาสตร์ ความลับที่สั่นคลอนความเชื่อและศีลธรรมที่เธอเคยยึดมั่นมาตลอดชีวิต เรื่องราวในหนังสือเล่าถึงการสมคบคิด การทรยศหักหลัง และการกระทำอันโหดร้ายที่ถูกกระทำโดยบุคคลที่เธอเคารพและศรัทธามาโดยตลอด มันเป็นเรื่องราวที่ยากจะเชื่อยากจะยอมรับ แต่ตัวอักษรเหล่านั้นกลับหนักแน่นและจริงจัง ราวกับจะตอกย้ำความจริงอันแสนเจ็บปวดลงในจิตใจของเธอ พาเริ่มตั้งคำถามกับทุกสิ่งที่เธอเคยรู้ เธอเริ่มสงสัยในแรงจูงใจของผู้คนรอบข้าง เธอเริ่มมองเห็นรอยร้าวที่ซ่อนอยู่ภายใต้ภาพลักษณ์ที่สวยงาม ดี พาไม่รู้ว่าควรจะเชื่อใคร ควรจะไว้ใจใคร หรือควรจะทำอย่างไรต่อไป ความลับที่ถูกเปิดเผยนี้กำลังกัดกินจิตใจของเธอทำให้เธอรู้สึกโดดเดี่ยวและสับสน แต่ท่ามกลางความสับสนและความหวาดกลัว พาสัมผัสได้ถึงพลังบางอย่างที่กำลังก่อตัวขึ้นภายในตัวเธอ มันคือพลังแห่งความกล้าหาญที่จะเผชิญหน้ากับความจริง ไม่ว่ามันจะเจ็บปวดแค่ไหนก็ตาม มันคือพลังที่จะตัดสินใจด้วยตัวเองว่าจะเลือกเดินไปในทิศทางใด มันคือพลังที่จะเปลี่ยนแปลงโลกให้ดีขึ้น แม้ว่ามันจะเป็นเพียงการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ ก็ตาม เธอรู้ว่าการเปิดเผยความลับนี้อาจนำมาซึ่งอันตราย แต่เธอก็รู้เช่นกันว่า เธอไม่สามารถเพิกเฉยต่อความอยุติธรรมที่เกิดขึ้นได้ เธอต้องทำอะไรสักอย่าง เธอต้องใช้ความรู้ที่ได้รับมาเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลง เธอต้องเป็นกระบอกเสียงให้กับผู้ที่ถูกกดขี่ และถูกลืมเลือนพาสูดหายใจเข้าลึกๆ และตัดสินใจ เธอจะเดินหน้าต่อไป เธอจะค้นหาความจริงทั้งหมด เธอจะเปิดโปงความลับที่ถูกซ่อนไว้ และข้อคิดจะทำทุกวิถีทางให้ความยุติธรรมเกิดขึ้น แม้ว่ามันจะต้องแลกมาด้วยอะไรก็ตาม ความขัดแย้งในใจของพาทวีความรุนแรงขึ้นทุกขณะ เธอต้องเลือกระหว่างความภักดีต่อคนที่เธอรักกับการเผยความจริงที่อาจทำลายทุกสิ่ง เธอต้องเลือกระหว่างความปลอดภัยของตัวเองกับการต่อสู้เพื่อความยุติธรรม เธอต้องเลือกระหว่างการอยู่กับความสุขจอมปลอมกับการเผชิญหน้ากับความจริงอันแสนเจ็บปวด เธอคิดถึงพ่อแม่ที่เลี้ยงดูเธอมาด้วยความรักและความเอาใจใส่ เธอคิดถึงเพื่อนสนิทสนิทคอยที่ข้างเธอเสมอ เธอคิดถึงความทรงจำดีๆ ที่เธอเคยมี เธอไม่ต้องการทำร้ายพวกเขา เธอไม่ทำให้พวกเขาต้องผิดหวัง แต่ในขณะเดียวกัน เธอก็คิดถึงผู้ที่ตกเป็นของความอยุติธรรม เธอคิดถึงความทุกข์ทรมานของพวกเขา เธอคิดถึงความสิ้นหวังของพวกเขา เธอไม่สามารถเพิกเฉยต่อความเจ็บปวดของพวกเขาได้ เธอต้องทำอะไรสักอย่างเขา เพื่อช่วยเหลือเขา พาใช้เวลาหลายชั่วโมงครุ่นคิดและไตร่ตรอง เธอพยายามหาทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่าย และเธอก็พบว่าไม่มีทางออกใดที่จะสามารถสนองต้องการของทุกคนได้ เธอต้องตัดสินใจ เธอต้องเลือกข้าง เธอต้องยอมเสียละบางสิ่งเพื่อแลกกับบางสิ่งในที่สุดพาตัดสินใจ เธอจะเปิดเผยความจริง เธอจะทำในสิ่งที่ถูกต้องแม้ว่ามันจะยากลำบากและเจ็บปวดเพียงใดก็ตาม เธอรู้ว่าการตัดสินใจของเธออาจนำมาซึ่งผลกระทบที่ร้ายแรง แต่เธอก็เชื่อมั่นว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องทำ เธอเริ่มวางแผน เธอรวบรวมข้อมูล เธอติดต่อผู้ที่สามารถช่วยเหลือเธอได้ เธอเตรียมพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่ง ที่จะเกิดขึ้นเธอรู้ว่าเธอไม่ได้อยู่คนเดียว เธอมีคนที่พร้อมจะสนับสนุนและให้กำลังใจเธอ เธอมีความหวังที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลง พาลุกขึ้นยืนด้วยความมุ่งมั่น เธอจะไม่ยอมแพ้ เธอจะต่อสู้เพื่อความยุติธรรม เธอจะเปิดโปงความลับที่ถูกซ่อนไว้ และเธอจะสร้างโลกที่ดีกว่าเดิม บทสรุป พาจ้องมองหนังสือในมือแสงจัดส่องลงมายังหน้ากระดาษที่ตัวอักษรเปลี่ยนแปลงไปทุกค่ำคืน เรื่องราวที่เธอได้อ่านไม่ใช่เพียงแค่เรื่องเล่า แต่เป็นเหมือนกระจกสะท้อนความปรารถนาความกลัว และความหวังของผู้คนมากมายที่เคยสัมผัส หนังสือเล่มนี้ก่อนหน้านี้ พาอาจจะมองมันเป็นเพียงสมบัติล้ำค่าที่เธอต้องเก็บรักษา แต่ตอนนี้เธอเข้าใจแล้วว่าหนังสือเล่มนี้มีความหมายมากกว่านั้น มันคือประตูสู่โลกแห่งจินตนาการความทรงจำและบทเรียนที่รอให้ผู้คนค้นพบ เธอคิดถึงเรื่องราวของนักเดิน ทางที่หลงทางในป่าลึก ชายชราที่เฝ้ารอคนรักกลับคืนมา และเด็กหญิงผู้กล้าหาญที่เผชิญหน้ากับความมืดมิดในจิตใจของตนเอง เรื่องราวเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ตัวอักษรบนหน้ากระดาษ แต่เป็นประสบการณ์ที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนได้ พาตัดสินใจแล้วว่าเธอจะไม่เก็บหนังสือเล่มนี้ไว้กับตัวเธอเอง เธอจะแบ่งปันเรื่องราวเหล่านี้ให้กับผู้อื่น เพื่อให้พวกเขาได้สัมผัสกับความมหัศจรรย์แห่งการอ่าน และได้รับแรงบันดาลใจในการเผชิญหน้ากับความท้าทายในชีวิตของตนเอง แต่เธอจะทำอย่างไร จะแบ่งปันเรื่องราวเหล่านี้ให้กับใคร และที่สำคัญที่สุด เธอจะมั่นใจได้อย่างไรว่า พวกเขาจะเข้าใจถึงความสำคัญของหนังสือเล่มนี้ พาเริ่มคิดถึงวิธีการต่างๆ ที่เธอสามารถทำได้ เธออาจจะจัดงานอ่านหนังสือ เชิญชวนผู้คนมาร่วมฟังเรื่องราวจากหนังสือ หรืออาจจะสร้างเว็บไซต์เพื่อเผยแพร่เรื่องราวเหล่านี้ ให้กว้างขวางยิ่งขึ้น แต่ไม่ว่าเธอจะเลือกวิธีใด สิ่งที่สำคัญที่สุด คือการรักษาความมหัศจรรย์ของหนังสือเล่มนี้ไว้ คืนนี้ตัวอักษรบนหน้ากระดาษเปลี่ยนแปลงไปอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันแตกต่างออกไป ตัวอักษรไม่ได้เล่าเรื่องราวใหม่ แต่กลับเรียงร้อยเป็นบทสรุปของทุกเรื่องราวที่ผ่านมา มันบอกเล่าถึงความสำคัญของการเชื่อมต่อความเข้าใจและการแบ่งปัน มันบอกเล่าถึงพลังของเรื่องราวในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คน และมันบอกเล่าถึงความหวังที่ยังคงอยู่ แม้ในยามที่มืดมิดที่สุด พาอ่านบทสรุปนั้นด้วยความตั้งใจ เธอรู้สึกเหมือนว่าหนังสือเล่มนี้กำลังพูดคุยกับเธอโดยตรง มันกำลังบอกเธอว่าเธอไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกใบนี้ ยังมีผู้คนอีกมากมายที่กำลังเผชิญหน้ากับความท้าทายคล้ายๆกัน และพวกเขาสามารถเรียนรู้และเติบโตไปด้วยกันได้ผ่านเรื่องราว พาเข้าใจแล้วว่าหนังสือเล่มนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่สมบัติล้ำค่า แต่เป็นเครื่องมือที่สามารถเชื่อมโยงผู้เข้าหากัน และสร้างความเปลี่ยนแปลงในโลกใบนี้ เธอตัดสินใจที่จะนำหนังสือเล่มนี้ไปยังโรงเรียนในหมู่บ้าน เธอจะเล่าเรื่องราวจากหนังสือให้กับเด็กๆ ฟังและสอนให้พวกเขาเห็นถึงความสำคัญของการอ่านและการเขียน เธอหวังว่าเรื่องราวเหล่านี้จะช่วยจุดประกายจินตนาการของพวกเขา และสร้างแรงบันดาลใจให้พวกเขากล้าที่จะฝันและทำตามความฝันของตนเอง เมื่อพาตัดสินใจได้เช่นนั้น เธอก็รู้สึกถึงความสงบอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เธอรู้ว่าเธอได้ทำสิ่งที่ถูกต้องแล้ว เธอได้เลือกที่จะแบ่งปันความมหัศจรรย์ของหนังสือเล่มนี้ให้กับผู้อื่น และเธอเชื่อว่าเรื่องราวเหล่านี้จะสามารถสร้างแปลงในโลกใบนี้ได้ในวันรุ่งขึ้น พาเดินทางไปยังโรงเรียนในหมู่บ้าน เธอถือหนังสือไว้ในมืออย่างระมัดระวัง ราวกับว่ามันเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดในโลก เมื่อเธอไปถึงโรงเรียนเด็กๆ ต่างพากันมองเธอด้วยความสงสัยใคร่รู้ พาเปิดหนังสือและเรื่องเล่าเรื่องราวให้พวกเขาฟัง เธอเล่าเรื่องราวของนักเดินทางที่หลงทาง ชายชราที่เฝ้ารอ และเด็กหญิงผู้กล้าหาญ เธอเล่าเรื่องราวด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความรักและความเข้าใจ เมื่อเธอเล่าเรื่องราวจบเด็กๆ ต่างพากันปรบมือให้เธอ พวกเขาตื่นเต้นและประทับใจกับเรื่องราวที่ได้ฟัง พาเห็นประกายไฟในดวงตาของพวกเขา และเธอรู้ว่าเธอได้ทำสิ่งที่ถูกต้องแล้ว เธอได้ปลูกฝังความรักในการอ่าน และการเขียนให้กับเด็กๆ และเธอหวังว่าพวกเขาเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่เปี่ยมไปด้วยจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ และความเมตตาพาวางหนังสือลงบนโต๊ะและยิ้มให้เด็กๆ เธอรู้ว่าเรื่องราวของหนังสือเล่มนี้จะยังคงอยู่ต่อไป แม้ว่าตัวอักษรจะเปลี่ยนแปลงไปทุกค่ำคืน แต่ความหมายของเรื่องราวเหล่านี้จะยังคงอยู่ในใจของผู้คนที่ได้สัมผัสกับมันตลอดไป